สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ คนแก่เนี่ยจริงๆแล้วโดนหลอกง่าย โดยเฉพาะกับคนแก่ที่เป็นผู้ชาย เขาจะโดนหลอกง่าย และโดยเฉพาะกับผู้ชายที่เจอกับสาวๆอะไรแบบนั้นเขาจะทุ่มหมดตัว คือเอาจริงๆไม่ใช่เขาโง่นะ แต่เขายอมทุ่มเพื่อให้ตัวเขาเองได้ได้รับอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามอะไรแบบนั้น แต่ถ้ากับผู้ชายกันเอง คนแก่ผู้ชายกับผู้ชายกันเองเนี่ยยากอย่างก่อนหน้านี้ในไทยก็มีเสี่ยอะไรไหมเสี่ยชัดถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือโดนผู้หญิงหลอก แล้วก็สุดท้ายก็หมดตัวถึงเวลาพอหมดจริงๆ ก็ออกมาเรียกร้องก็แค่นั้น แต่ก็หลายคนก็พยายามช่วยก็ใช่ ทุ่มกับผู้หญิง แต่ถ้ากับผู้ชายอย่าหวังนะเขาไม่ใช่ว่าเขาโง่ แต่เพียงแค่เขาทุ่มก็เพื่อตัวเขาเองได้มีความสุขณจุดนั้น อันนั้นคือผู้ชาย ส่วนคนแก่ที่เป็นผู้หญิงอย่างแม่ของคุณแตงโมเนี่ยก็คือผู้หญิงใช่ไหมส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะ ส่วนตัวก็จะเห็นว่ายิ่งแก่ก็จะยิ่งระวังตัว นั่นคือส่วนใหญ่ แต่คุณแม่แตงโมอาจจะเป็นส่วนน้อย เขาอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมอะไรมาก เขาก็เหมือนทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบ หรืออาจจะได้เงินมาง่ายหรือไม่ อันนี้ไม่รู้ โอเค อันนั้นก็แค่อธิบายให้คร่าวๆว่าคุณแม่คุณแตงโมอาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ และคนแก่อาจจะโดนหลอกง่าย ซึ่งบางครั้งมันก็น่าเห็นใจนะ ถ้าสมมุติมันผิดคู่ อย่างเช่นคนดีไปทำงานให้กับคนที่แบบเอาเปรียบ น่าสงสาร แต่ถ้าเนี่ยสองคนอะสมน้ำสมเนื้อมาอยู่ด้วยกันดีมาก เพราะเขาก็จะอะไรเงี้ยขัดกันไปขัดกันมาก็สมควร ธรรมชาติควรจะจัดแบบนี้ เช่นเดียวกับกรณีคุณแม่แตงโมกับที่ปรึกษาทางกฎหมายคุณชัยวัฒน์เนี่ยสองท่าน ผมว่าเหมาะสมกันมาก เขาสมควรจะอยู่ด้วยกัน สมควรจะแบบอย่างเงี้ยแหละสู้กันอะไรแบบนั้นมันก็จะดูสมน้ำสมเนื้อ ผมก็มองว่าเป็นคู่ที่ธรรมชาติจัดมาให้อย่างเหมาะสมลงตัวแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องของรายการเปิดปากกับภาคภูมิ คุณภาคภูมิในช่องไทยรัฐ ก็จะเห็นว่ามีเชิญคุณแม่มา แล้วก็มีการโฟนอินคุยกับคุณชัยวัฒน์เปิดโปงกันไป ซึ่งคุณชัยวัฒน์ก็คือเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของคุณแม่ ไม่ได้เป็นทนายโดยตรง แต่เหมือนทนายน่าจะน่าจะเป็นทีมเขาเนี่ยแหละ แต่ตัวเขาเองเนี่ยคุณชัยวัฒน์ตั้งตนเป็นที่ปรึกษา เพราะถ้าฟังจากคุณอัจฉริยะพูดก็คือถ้าตั้งตัวเป็นที่ปรึกษามันอาจจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรก็ได้ แต่ถ้าสมมติเป็นทนาย หลายอย่างที่เขาทำอาจจะผิดมารยาททนายความได้ เขาก็เลยตั้งตนเป็นที่ปรึกษาแทน ฉลาดนะ แต่ทีมทนายก็น่าจะเป็นทีมทนายเขานั่นแหละเห็นว่ามีหลายคน ทำคดีให้แม่ จากที่ผมดูการโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายก็จะเห็นว่าเหมือนผลประโยชน์ไม่ลงตัวแล้วก็แตกหักกัน ที่มันน่าเจ็บปวดเรื่องของไม่ลงตัวก็คือต่างคนต่างอยากได้แต่ไม่อยากเสีย ถ้าเราดูนะจากที่เขาพูดเห็นไหมคุณแม่ก็แน่ๆว่าไม่อยากเสียทั้งที่อีกฝั่งบอกว่าคุณแม่ติดหนี้เขาคุณแม่ต้องจ่าย คุณแม่ไม่อยากจ่าย อ่าคุณแม่ไปติดอะไรคุณ คุณแม่ก็บอกอีกฝั่งต้องจ่ายฉันต่างหากแต่อีกฝั่งก็บอกว่าไม่ใช่ ฉันต้องจ่ายอะไรคุณ คุณต่างหากติดฉันเนี่ยฮะต่างคนต่างก็คือไม่อยากเสียแต่อยากได้ ที่เจ็บและลึกไปกว่านั้นก็คือต่างคนต่างไม่อยากเสี่ยงนะ ผมถึงบอกไงว่าเขาเหมาะสมกัน เขาสมควรคู่กันดีแล้ว อาจจะแบบทำงานด้วยกันแบบนั้นก็ดี เพราะว่าไม่อยากเสี่ยง ถ้าเราดูไปตอนแรกจะเห็นว่าคุณชัยวัฒน์พยายามจะข่มด้วยกฎหมาย เหมือนในแนวข่มอะว่านี่คุณแม่หมิ่นประมาทผมไปเช็คได้เลย ผมไปฟ้องที่ศาลนนทบุรีนู่นนี่นั่น จะบอกว่าตัวเองเนี่ยไปฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทแม่เพื่อให้แม่กังวลก่อน แต่มันก็แฝงไปด้วย ข้างในอีกว่า คดีหมิ่นประมาทมันยอมความได้ไง อ่าเขาก็เลยบอกเอ้ยผมฟ้องไปแล้วใช่แต่เราต่อรองกันได้เห็นไหมฮะต่อรองได้ เราก็เลยเห็นได้ชัดว่าคุณชัยวัฒน์เนี่ยจริงๆอยากจะต่อรอง ต่อรองกับแม่ ส่วนคุณแม่เหมือนกัน คุณแม่ดูเหมือนจะเด็ดขาดใช่ไหมเอ้ยคุณต่างหากติดฉันฉันจะเอาให้ได้ฉันจะฟ้องไม่ เห็นไหมมันเหมือนเป็นการใช้กฎหมายแล้วก็มาแบบเป็นเป็นเหมือนตัวคั่นเฉยๆอะเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องกฎหมายจริงๆก็คือจะมาเรื่องของอ่าตัวเงินตัวทองที่มันไม่ตรงกันที่มันต้องแบ่งให้มันลงตัวหรือเสียน้อยลงอะไรก็ตามเนี่ยแหละประเด็นมันคือตรงนี้แต่กฎหมายเป็นแค่ข้ออ้างว่าเฮ้ยคุณมีอาวุธฉันก็ใช้อาวุธนะเพราะคุณหมิ่นประมาทฉันแต่สุดท้ายได้อาจเจรจาได้ถ้าเราดูจากคำพูดคุณชัยวัฒน์อีกพยายามตะล่อมแนวแนวเหมือนตะล่อมว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยคุณแม่เป็นคนใจดีเออเขาก็ให้ผมตลอดนู่นนี่นั่นเขาย้ำด้วยคำว่า ให้โดยเสน่หาเห็นไหมเขาใช้คำนี้น่าจะไปเจอคำนี้ในข่าวเยอะนะที่แบบเวลาผู้ชายให้ผู้หญิงโดยเสน่หาก็จะทวงคืนไม่ได้นะ อ่าก็จะใช้คำนี้กับคุณแม่แล้วถ้าคุณแม่ไม่ได้โต้แย้งอะไรก็นี่ไงยืนยันในรายการแล้วว่าใช่คุณแม่ให้โดยเสน่หาจริงๆเห็นไหมพอฉันพูดว่าเสน่หาคุณแม่ไม่โต้ตอบให้จริงๆนี่แหละ มันเกิดเลยสะท้อนได้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ด้วยกันรักกันดีเนี่ย ให้ตังค์ตลอดฟรีๆเห็นไหมฮะถ้าอยู่ด้วยกันคุ้มเห็นไหมทนายถึง ทางคุณชัยวัฒน์เนี่ยถึงอยากจะอยู่กับแม่ต่อถ้าเราดูจากคำพูดของเขานะตีความได้เลยว่าเขาอยากจะอยู่กับแม่ต่ออยากจะเจรจาไม่อยากให้แม่ทวงเงินเขาและไม่อยากเสี่ยง เพราะถ้าคุณคิดดูถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่แบบรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมเขาจะสู้สุดฤทธิ์ สู้เฮ้ยคุณทำแบบนี้กับผมได้ไงผมสู้แน่ผมไม่ต้องมาอะไรแบบนั้นเหมือนคุณโกงเงินผม อ่าผมก็ต้องสู้แม่ก็ต้องสู้ดิถ้าแม่มองว่าเขาโกงเงิน สู้ให้สุดแต่ไม่เห็นไหมสุดท้ายตัวเองก็อยากต่อรองอยู่ดีเพราะอะไรเพราะผมย้อนไปคำแรกว่าเขาไม่อยากเสียไง คือต้องการอยากจะได้แต่ไม่อยากเสียเลยกลายเป็นว่าเอ้ยถ้าสมมติฟ้องร้องแล้วสู้กันแล้วถ้าเกิดแพ้ล่ะเฮ้ยแพ้ฉันต้องเสียนะแต่ถ้าได้ฉันได้นะแต่ฉันไม่อยากแพ้ไงต่างคนต่างคิดแบบนี้ทั้งสองท่านนะต่างคนต่างกลัวว่าจะแพ้ ก็เลยเฮ้ยงั้น คุยกันดีกว่าให้มันแบบต่างคนต่างได้อาจจะไม่เสียเยอะอะไรเงี้ยก็คือได้ได้อาจจะได้ไม่มากแต่ก็เสียไม่มากอะไรทรงๆนั้น แล้วเงินตรงนี้เอาจริงๆเงินตรงนี้ก็ไม่ได้มาจากโดยตรงจากคุณแม่อยู่แล้ว เงินตรงนี้ต้นทางก็คือมาจากคนบนเรือที่เป็นเรื่องของการประมาทคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ยส่งให้แม่แล้วคุณแม่ก็ส่งต่อให้แม่เงินก้อนนี้สุดท้ายมันก็ จากที่ที่เดียวเท่านั้นเงินก้อนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามาจากฝั่งทนายแล้วก็แบ่งให้แม่แม่แบ่งให้ทนายไม่ใช่ มันคือมาจากที่ที่เดียวคุณปอกับโรเบิร์ตที่ต้องชดใช้ลูกสาวตัวเองเป็นผลมาจากที่ลูกสาวตัวเองเนี่ยเสียชีวิตได้จากตรงนี้แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากของเขาทั้งสองคน ต่อรองกันอยู่แค่เรื่องนี้เรื่องเงิน อาจจะขาดเล็กขาดน้อยคุณติดชั้นนู่นนี่นั่นคุณไปซื้อนู่นซื้อนี่ผมถึงบอกนะว่าคู่นี้เนี่ยธรรมชาติจับคู่ได้เหมาะสมมากแล้วคุณแม่โชคดีมากที่ทางฝั่งคนบนเรือเนี่ยคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขามีให้เงินเดือนคุณแม่เนี่ยแต่ละเดือนเห็นว่าเดือนละ สามหมื่น บาทโชคดีถ้าคุณแม่ไม่มีตรงนี้ผมว่าคุณแม่วันนี้อาจจะเงินแทบจะเกลี้ยงก็ได้ อาจจะเพราะว่าดูจากทรงแล้วคุณแม่ถือว่าใช้เงินเยอะใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็ทุ่มอยู่แหละ ทุ่มกับเรื่องที่ตัวเองมองว่าเอ้ยมันดีต่อตัวเองแหละ ก็อย่างมีเรื่องที่โดนแฉบอดี้การ์ดเดี๋ยวจะมาต่อเรื่องนี้ว่ามีการแฉว่าคบกับบอดี้การ์ดคุณชัยวัฒน์แฉเองจะบอดี้การ์ดหรือคนขับรถเนี่ยแหละที่เขาชื่อชอช้างแล้วก็ยังมีให้เงินกับคุณชัยวัฒน์อีกคุณชัยวัฒน์บอกเองเลยแล้วก็ชมคุณแม่นะตอนให้เนี่ยชมถ้าเขาให้เงินผมเนี่ยโอ้ผมชมเลยคุณแม่เนี่ยเห็นไหมตอนนั้นให้เงินผมนู่นนี่นั่นไหมพอเขาให้ตังค์คุณคุณชมเขาแต่พอเขาแบบต้องการทวงตังค์ แฉเขา เหมาะสมไหมตอนนั้นก็คือคุณแม่ก็มีการให้ตังค์แต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วเขาก็พยายามย้ำคุณชัยวัฒน์ต้องย้ำย้ำด้วยคำว่าให้โดยเสน่หาอ่าเพราะว่าจะไปดูคำพวกนี้ในข่าวในทางกฎหมายไปอ่านมาก็จะใช้คำนี้ได้ทำให้ดูเหมือนว่าคุณแม่ให้ฟรีนะเพราะฉะนั้นถ้าการที่เขาอยู่กันยาวๆเนี่ยมันคุ้มกว่าเขาถึงอยากกลับมาคุณชัยวัฒน์ถึงจะอยากดูอยากกลับมากับคุณแม่เพราะถ้ากินยาวๆมันคุ้มกว่าเพราะว่า เงินที่คุณแม่ให้มาแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันเป็นเงินฟรีมันจะไม่ใช่เงินที่ว่าจ้างทนายแล้วก็ตัดจบเป็นงานไม่ใช่เป็นเงินฟรีงานอ่ะได้ต่างหาก เขาอาจจะมองว่าตรงนี้คุ้มหรือไม่แล้วถ้าจากที่คุณแม่พูดก็คือคุณชัยวัฒน์ก็พยายามจะทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองทำงานเยอะซึ่งมันก็จะย้อนไปถึงคำแรกต้นคลิปเลยก็คือคนแก่โดนหลอกง่ายแต่อาจจะไม่ใช่เคสนี้ก็ได้อันนี้ไม่รู้คุณชัยวัฒน์อาจจะทำงานเยอะจริงๆก็ได้หรืออาจจะไม่อันนี้ไม่รู้ก็คือส่งให้แม่นั่นแหละแม่ก็เล่าว่าเออทำงานเยอะมากหนักนู่นนี่นั่นทำงานกลางคืน แม่ก็เลยให้ตังค์เขาก็ดีใจชื่นชอบ เพราะฉะนั้นทั้งคู่สุดท้ายคุยไปคุยมาดูเหมือนจะดำเนินคดีอีกฝ่ายดูเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่ สุดท้ายก็ต่อรองกันได้คุณแม่ก็กลัวว่าตัวเองจะเสียฝั่งคุณชัยวัฒน์ก็กลัวว่าตัวเองจะเสียก็เลยอยากจะถึงต้องชมแม่ไงว่าแม่ให้โดยเสน่หา ชมเสร็จเพื่อให้แม่ เจรจาเพราะเขาอยากเจรจา ทนายเดชาในนั้นก็รู้ทนายเดชาก็บอกว่าเออดูเหมือนเขาก็อยากจะเจรจาแน่นอนเพราะทางฝ่ายต่างไม่อยากเสียสุดท้ายก็จบลงที่เจรจาคือเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบนาย A แตกหักกับนาย B แล้วไปคบกับนาย C สุดท้ายนาย A ก็มาแตกหักกับนาย C กลับไปคบนาย B แล้วสุดท้ายก็แตกหักกับนาย B กลับไปคบเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงซึ่งเรื่องนี้จริงๆประเด็นสำคัญก็คือความเป็นธรรมของคุณแตงโมที่คนเรียกร้องกัน แต่ไปไปมาๆมันคือกลายเป็นเรื่องของเงินที่ไม่ลงตัวอะไรแบบนั้นไม่พอนะถ้าเราดูต่อในรายการเปิดปากกับภาคภูมิก็จะเห็นว่า แฉพอคุณชัยวัฒน์แย้งเรื่องเงินมากไม่ได้แล้ว เล่นไปแล้วแล้วดูเหมือนมันไม่ได้เป็นเหตุผลที่คนฟังแล้วแบบอ๋อทันทีอะเพราะมันยังไม่แตกฉานอะพิธีกรถาม ก็ยังไม่แตกฉานอยู่ดีไม่เคลียร์เขาก็เลยไปแฉนอกเรื่องว่า อ๋อน่าจะเพราะแบบนี้เนี่ยเพราะคุณแม่เนี่ยผมเตือนคุณแม่เรื่องของการคบกับบอดี้การ์ด อ่ะมันเป็นบอดี้การ์ดหรือคนขับรถเนี่ยแหละคุณแม่บอกว่าเป็นคนขับรถอ่ะก็จะถือบอดี้การ์ดก็ได้แหละคอยช่วยคุณแม่ ไปคบกับเขาแล้วก็เนี่ยผมก็เตือนคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ดูไม่พอใจอะไรแบบนั้นอ่ะซึ่งสุดท้ายเนี่ยสื่อก็ไปถามคุณแม่ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมแม่มีการคบเป็นแฟนกับทางคุณชอช้างไหม ก็มีแววนั่นแหละทรงๆจะเป็นแฟนแต่แค่ไม่ได้พูดตรงๆก็เขาก็แม่ก็บอกว่าเป็นคนคุยอ่ะอยู่ที่คอนโดเดียวกันแต่แยกห้องนะตอนแรกบอกว่าห้องเดียวกันเอ้ยไม่ใช่มันแยกห้อง อะไรแบบนั้นแต่ก็คือมีแววจะอยู่ร่วมกันอ่ามันก็อาจจะเรียกว่าเป็นแฟนกันก็ได้หรือไม่ สุดท้ายคุณชัยวัฒน์เนี่ยแฉเพิ่มอีกว่า ต้องการไปเอาใบหย่าอีกต้องการขอให้คุณชอช้างเนี่ยไปเอาใบหย่ากับเมียแปลว่าคุณชอช้างเขามีภรรยาอยู่แล้ว นี่คือที่เขาพูดนะจริงเท็จยังไงก็ต้องรอดูคุณแม่เป็นยังไงสื่อก็มีการถามแล้วว่าเขามีเมียแล้วแล้วเมียเขาจะรู้หรอเมียเขาไม่กลัวเมียเขาไม่รู้หรอสื่อไปถามภายหลังแม่ก็บอกว่าเมียเขาไม่รู้หรอกอะไรแบบนั้นมันก็ไม่ถูกเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนเขามีเมียอยู่แล้วแล้วก็ ครอบครัวเขาอาจจะพังก็ได้ก็ไม่รู้หรือว่าโอเคเขาอาจจะไม่รักกับเมียอยู่แล้วแล้วเขาจะเลิกอยู่แล้วอันนี้ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเราตีความจากความขัดแย้งครั้งนี้ของคุณแม่กับคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็น่าจะเริ่มจากคุณแม่ปลดคุณชัยวัฒน์ออกนั่นแหละ แล้วก็หาว่าคุณแม่ก็หาว่าคุณชัยวัฒน์เนี่ยยักยอกเงิน มีการโอนเงินส่วนนั้นไปแล้วสุดท้ายไม่โอนคืนแม่ต้องโอนคืนนะแต่แม่ก็จะปลดออกเตรียมตัวจะปลดออกแล้วก็ถือว่าตอนนี้สถานะไม่ใช่แล้วก็ทำเอกสารจะปลดออกจะเอาทนายเดชาเข้ามาแทนทีมของทนายเดชาเอง ปลดออกนี่แหละจุดเริ่มต้นคุณชัยวัฒน์ก็เลยต้องมาสู้ว่าเฮ้ย ไม่ใช่นะแม่ติดเงินผมต่างหากอะไรแบบนั้นสุดท้ายก็คืออยากกลับมา คุณชัยวัฒน์อยากกลับมาเพราะว่าแม่ก็ให้เงินฟรีหลายครั้งอ่ะถึงเวลามีอะไรให้ก็ให้ เหมาะสมกัน คือเอาจริงๆในมุมของคุณแม่สังคมเขาก็มองออกมานานตั้งแต่ปีที่แล้วสังคมเริ่มไม่โอเคกับการกระทำของคุณแม่ดูว่ามันไม่แฟร์มันไม่เป็นธรรมกับคุณแตงโมดูเหมือนคุณแม่เนี่ยมองในมุมของเงินมากเกินไปที่จะมองถึงความเป็นธรรมหรือไม่ แต่คือการที่สังคมไม่เชื่อเพราะว่ายึดติดกับเรื่องของคนบนเรือว่าต้องเป็นคนกระทำแน่นอนทำให้ถ้าสมมติคุณแม่มันไม่มั่นคงนะถ้าคุณแม่อยู่ๆพลิก บอกว่าคนบนเรือเนี่ยเป็นคนฆ่า สังคมส่วนหนึ่งที่เชียร์เชียร์เนี่ยก็จะเห็นด้วยกับคุณแม่แต่ถ้าอยู่ๆคุณแม่บอกว่าไม่ได้ฆ่าเขาก็จะโกรธเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งแต่ยุคนั้นแหละยุคสองปีที่แล้วที่เป็นเรื่องข่าวดังเนี่ยคนก็มองว่าคนบนเรือเป็นคนทำซึ่งผมก็โต้แย้งว่าไม่ใช่คนบนเรือไม่ได้ทำแล้วทุกวันนี้ก็หาหลักฐานไม่ได้เห็นไหมมันไม่จริงแล้วหลักฐานที่ได้มาก่อนหน้านี้ผมหักล้างจนหมดบางแจ็คนู่นนี่นั่นก็ไม่มีค่าคนก็ไปเชื่อบางแจ็คเอามาสุดท้ายเป็นยังไงของปลอมหลักฐานเยอะมากผมโต้แย้งทั้งเรื่องของภาพตัดต่อเรื่องของไฟสะพานเรื่องของการถ่ายด้วยกล้องหน้าทำไมลายสักอยู่ข้างซ้ายข้างขวาแบบนั้นผมหักล้างให้หมดทั้งหมดทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้จริงๆเห็นไหมสุดท้ายศาลก็ตัดสินคุณปอคุณโรเบิร์ต อ่าน่าจะคุณปอคุณโรเบิร์ตที่จะเป็นการประมาทซึ่งถ้าเป็นการประมาทผมเห็นด้วยก็คือเขาดูแลไม่ดีเขาไม่ไม่เตรียมระบบความปลอดภัยให้มันดีไม่ดูแลคนบนรถ ประมาทเลินเล่อทรงนั้นมากกว่ามากกว่าที่จะแบบพยายามฆ่าไปปิดชีพเขาไม่ใช่แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูก็ยังคงมีคนยึดติดแหละยึดติดว่ามันต้องเป็นการกระทำแบบนั้นจนถึงทุกวันนี้ยังคงยึดติดคือบางคนก็อาจจะมองแบบนั้นเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมาเนี่ยที่ผ่านมามันจะกลายเป็นเรื่องที่ผิดเขาก็เลยต้องยึดมั่นจุดนี้ต่อไป อ่าสมมุติฉันเชียร์พรรคนี้ฉันฉันเชียร์เพื่อไทย ต่อให้เพื่อไทยเนี่ยทำอะไรผิดไม่ได้ฉันก็ต้องยึดมั่นต่อว่าเพื่อไทยถูกเพื่อไม่ให้แบบหักลบกับสิ่งที่ที่ผ่านมาที่ฉันพูดไว้ เพื่อไทยจะได้ดูไม่ผิดแปลว่าฉันไม่ผิดฉันพูดไม่ผิดแต่ถ้าฉันมายอมรับว่าเพื่อไทยผิดแปลว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยฉันพูดผิด มีแบบนี้ด้วยอีกจำนวนมากเช่นกันซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่คุณชัยวัฒน์แฉเรื่องของบอดี้การ์ดที่ไปแอบคบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องความแตกหักก็ได้จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวเลยแต่เพราะนี่คือเขาเก็บไว้ไงเป็นไม้เด็ดเอาไว้เล่นเวลาเกิดอะไรขึ้นก็แฉเพื่อให้คุณแม่กังวลหรือไม่เพื่อให้คุณแม่ยอมหรือไม่ไม่รู้ นี่แค่เรื่องเดียวเพราะดูจากทรงแล้วทนายเนี่ยมีการอัดเสียงไว้ด้วยแอบอัดเสียงคุณแม่ซึ่งก็ทนายก็คือคลิปเสียงต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่าเนี่ยแหละอ่าคุณชัยวัฒน์ก็คือคุณเอ็มเนี่ยแหละในคลิปเราจะเห็นว่าในคลิปเสียงเนี่ย อัดเสียงไว้ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยคุณสนิทกัน คุณก็ดีกันปกติทำไมคุณอัดเสียงอย่างแรกคือดูเหมือนว่าคุณไม่ได้บริสุทธิ์ใจเข้าหากันเหมือนแอบอะไรเข้าหากันใส่หน้ากากหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณก็กังวลไง ว่าอีกฝั่งต้องทำอะไรต้องไม่ดีแน่นอนคุณก็พยายามจะ กันตัวเองไว้พยายามจะมีหลักฐานทุกอย่างเผื่ออนาคตจะได้เล่นเขาได้ ซึ่งก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีก็โอเคแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมมันก็ไม่สมควรเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเรื่องไม้เด็ดของคุณชัยวัฒน์มักจะนอกเรื่องจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่ดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แน่นอนว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมคุณแม่ไม่จ่ายเงินผมจริงคุณแม่ติดหนี้ผมจริงเนี่ยผมไม่มาพูดนอกเรื่องพร่ำเพรื่อแบบนี้ไอ้พร่ำเพรื่อเนี่ยอาจจะแฉภายหลังก็ได้ถ้าอยากแฉแต่คือไอ้เรื่องสำคัญก็คือคุณติดหนี้ผมผมมีเอกสาร ผมเอามาชูพรุ่งนี้ผมออกรายการเลยผมจะเอามาชูให้คุณดูอะไรแบบนี้หรือคุณไปตามที่หน้าเฟซผมผมจะเอามาเปิดให้ดูว่าเอกสารนู่นนี่นั่นแต่ไม่นะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณพูดก็ไม่มีคุณแม่ก็บอกว่าเออไอ้ที่เอกสารที่คุณบอกว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันโหดจริงๆนะ การกินเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติแบบล้านละ สามแสนนะคุณแม่ได้เงินชดเชยจากคุณโรเบิร์ตจากคุณโปเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยคุณชัยวัฒน์จะได้ สามแสน สองล้านก็จะได้ หกแสน โหดไหมฮะโหดมากโหดกว่าภาษีอีกปกติทนายที่ผมเห็นนะก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกินไปเกินไปมาก แล้วก็คืออันเนี้ยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่คุณแม่เปิดออกมาก็คือเรื่องของเงินเดือน ปกติเคยกินจากเงินก้อนมันก็ว่าเยอะมาก ยังไม่พอจะหักจากเงินเดือนคุณแม่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่คุณแม่เนี่ยได้แต่ละเดือน สามหมื่น สามหมื่น เนี่ยเขาจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจากสัญญานะที่คุณแม่บอกก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น ก็ เก้าพัน บาท ได้ เก้าพัน บาทจากแต่ละเดือนโอ้โหโหดมากนี่คือแบบสุดยอดของเรื่องเงินซึ่งตรงนี้คุณแม่ก็ไม่ยอมจ่ายคุณแม่ก็มองว่าเป็นสัญญาทาสไม่จ่ายและสัญญาตรงนี้เหมือนมันมาหลังจากที่ได้เงินชดเชย พอเห็นว่าได้เงินชดเชยเยอะก็อาจจะอยากทำสัญญานี้หรือเปล่า ทำเพื่อให้แม่จ่ายซึ่งแม่ก็ยังไม่ได้เซ็นแม่อ้างแบบนั้นนะแต่คุณชัยวัฒน์ก็ดูเหมือนอยากได้ ไม่แน่ปมนี้อาจจะเป็นปมแตกหักจริงๆหรือเปล่าที่แบบจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วคิดว่าคุณแม่ตามไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้ก็อาจจะเป็นได้อาจจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวก็ได้เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคุณแม่เขาจะไปคบกับใครมันก็เป็นสิทธิ์เป็นเรื่องของเขา แล้วยิ่งอย่างคุณชัยวัฒน์เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเรื่องส่วนตัวแม่มากเหมือนจะเอามาแฉอย่างเดียวไม่ได้เป็นห่วงอะไรแบบนั้นดูไม่ได้เป็นห่วงแม่แต่เหมือนเป็นห่วงในตัวเงินของแม่ หรือไม่มันจะดูเป็นแบบนั้นเพราะมันก็แปลกว่าทำไมคุณแม่จะคบกับใครคุณชัยวัฒน์สนใจหรือว่าห้ามไปทำอะไรในเมื่อคุณก็ไม่ได้เสียอะไรคือถ้าพูดในเรื่องที่ผิดก็คือว่าคุณชอช้างบอดี้การ์ดเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วซึ่งไม่เหมาะสมนะคุณชัยวัฒน์ถ้าถ้ามองในแง่ดีว่าคุณชัยวัฒน์คือคนดีอะมองว่าเขาคือคนดีก็จะมองว่าเออเขาอาจจะมองว่าคุณชอช้างเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วคุณแม่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะอ่าไปทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยพัง ก็ได้อันนี้ไม่รู้จุดสังเกตเรื่องเงินของคุณแม่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ถ้าเราดูรายการของเปิดปากกับภาคภูมิช่วงท้ายๆเลยท้ายๆก็จะมีเรื่องของเงินคุณภาคภูมิเนี่ยเขาก็ถามว่าคุณแม่เนี่ยเหลือตังค์ใช้บ้างหรือเปล่าทุกวันนี้คุณแม่ก็บอกว่าไม่เหลือ โอ้ไม่มีตังค์จะกินข้าวนู่นนี่นั่น อึ้งไปสักพักแล้วคุณแม่ก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ก็มีอยู่ก็มีอยู่คุณภาคภูมิก็บอกว่าเอ้ยผมสงสารแม่นะเนี่ย เราจะเห็นว่าคุณแม่ตอบสนองด้วยการถามเลยใช้คำถามทำไมล่ะ มันดูเหมือนว่าเฮ้ยถ้าฉันลำบากคุณจะช่วยฉันไหมคุณจะให้อะไรเพิ่มฉันไหมแต่สุดท้ายคุณภาคภูมิก็บอกว่าอ๋อผมก็ไม่มีให้เหมือนกันคุณแม่ก็เลยขำแล้วก็เอนตัวลงเบาะมันดูเหมือนว่าเอ้ยคุณแม่ก็ตั้งใจฟังอยู่ว่าคุณจะให้อะไรฉันหรือเปล่าหรือจะพูดอะไรต่อจากนี้หรือเปล่าพอไม่มีโอเคก็เลยเอนลงนอนถ้าเราดูจากภาพณตอนนั้นดูจากสังเกตจากพฤติกรรมคุณแม่นะมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเงินอีกแล้วหรือไม่ เขาจะช่วยฉันหรือเปล่าซึ่งทั้งที่คุณแม่ก็น่าจะได้เยอะมากพอแล้วแต่เยอะมากพออาจจะยังไม่พอสำหรับคุณแม่หรือไม่ แล้วก็อาจจะใช้เยอะอาจจะใช้ฟุ่มเฟือยหรือไม่บางครั้งเนี่ยเงินได้มาง่ายเกินทำให้บางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยแล้วสุดท้ายก็จะกลับไปลำบากแต่บางคนก็ดีนะก็คือถ้ามีเงินเข้ามาก็เก็บแล้วก็สร้างอนาคตความมั่นคงให้ตัวเองระยะยาวก็ได้ก็มีเหมือนกัน